เฮ้ยแน่แน่อะไรอะไร มาจิ้มฟันเหรอ หัวแตกไม่รู้นะ ใครไม่รู้หัวแตก ใครจะแตกก่อนล่ะ
ฮัลโหลนายฮัลโหลฮัลโหลอย่าเย็นเย็น
สม
มาเลย
<laughs> มีดหมูเหรอ เบื่อมีดหมูมากเลย จะฟันอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย ไม่มันเลยห้องนี้ น่าเบื่อมีดหมูอะ อะไรล่ะ อะไรล่ะ โอ้ย หลังเข้าไอ้เหี้ย ไอ้พวกมีดหมูเป็นพวกที่กระจอกมากนะครับ บอกให้ คือจะฟันแล้วก็หนี ฟันแล้วก็หนี สาเหตุที่แบบผมไม่เก็บมีดหมู ผมไม่อยากกากเหมือนพวกนี้หรอกนะ ทีนี้ผมพูดตรงๆนะครับ ว่าพวกที่ใช้มีดหมูนี่กากมากนะครับ คือถ้าไม่ได้แตะมีดหมูคือมัน งี่เง่ามากอะโดนฟันตายง่ายๆอะอยากจะเหยียบมดตายเลยอะจริงๆนะเห็นไหม
โอ้ยมีดหมูก็ตก
แล้วก็โดนโดไป มาดิ อย่างเงี้ย
กูไม่กลัวมีดหมูอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเรา
ดูเห็นไหม
ขาดได้
<laughs> มันก็มีประโยชน์ได้แค่นี้แหละครับ หมดมีดหมูมันก็กากละ อันนี้มาบ่นคร่าวๆให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับพวกเล่นมีดหมูนะครับ ถ้าจะใครข้องใจอะไรก็ ก็อย่ามาว่าผมละกัน อันนี้ผมบ่นตามภาษาผมนะครับ ว่าแบบ เห็นไหม ไม่มีมีดเล่นเหรอ ผมไม่เก็บหรอกครับ ผมไม่อยาก คือแบบ มีดหมูมันขี้โกงเกินไป คงจะรู้จักอยู่ใช่ไหมครับ บางคนก็แบบเห็นแก่ตัว แล้วก็มาฟันผมอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ย มันก็ไม่มีผลประโยชน์กับผมหรอก
เอานายสวัสดีฮัลโหลนายฮัลโหลนาย
ดีพ่องดีครับ แม่งมีดหมูเต็มหน้ากูเลย
ฆ่าไปได้เลย
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องเล่นอ่ะ ไม่ต้องเล่นอ่ะ มีอะไรไหม มีดหมูอีกเหรอ อะไร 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 โอ้ยเห็นไหม เล่นมีดหมูอะ เล่นแล้วก็มาเสียบหลังเงี้ย ผมไม่ชอบหรอกนะครับ มันมีปัญญาได้เท่านั้นน่ะ คือแบบฟันแล้วมันก็วิ่งวิ่งหนีอ่ะ คือแบบ ไม่ได้ ไม่เข้าใจ แล้วก็ขี้โกงนะครับ ออกอาวุธไม่ทันหรอกแบบเนี้ย แต่ว่ามีข้อเสียอย่างคือมัน แรงมันอ่อนนะ แต่ตีไกลนะ ตีไกลนะ บอกให้รับประกันเลยว่าตีไกลมาก
อีห่ามารอบนี้ ขอเกียนเฮ้ยนายหวัดดีฮัลโหลนาย
แต่ที่มัน สกอร์มันเยอะนะเพราะแบบ
นายใครฮะโอ้ย
มีดหมูเฉยนะ
มีหมูฮา
ตัวต่อตัวได้ แล้วก็เก็บมีดหมู ไอ้เหี้ย เห็นไหม เก็บมีดหมูแล้วก็มาฟัน แบบขี้โกงมากเลยอะ อันนี้ผมจะด่าก็ได้นะ แต่ถ้าโดนกูฟันเมื่อไหร่แม่งเน่าชิบหาย ไอ้เหี้ย หลังกูอีก แล้วก็โดมีดหมู แล้วก็ไปฟันคนอื่นเขาไอ้เหี้ย แล้วก็หนีผมนะ ดูฟันผมแล้วก็หนีผมนะ ดูฟันแล้วก็หนี หน้าด้านขนาดไหน มีดหมูก็เกลื่อนห้อง ผมไม่อยากเล่นหรอก บ่นเป็นนาทีน่ะ พูดแค่นี้แหละ
โนนิว
สำหรับพวกที่เล่นมีดหมูนะ ใครที่ข้องใจก็มาบอกผมได้นะฮะ ว่าพวกมีดหมูอ่ะไว้สำหรับเล่นพวกด่านมัมมี่แต่นี้มัน
ห่ามึงก็มาฆ่ากูจัง ไปสิมึงฆ่า
เกรียนเกินอ่ะ พูดง่ายๆนะ มันเกรียนเกิน เล่นแบบนี้มันก็ไม่ได้นะ ถ้าใช้มีดหมูเหตุเพราะล้างแค้นเนี่ยจะพอได้ แต่ถ้ามาฟันผมที่แบบ ล้างแค้นอย่างเงี้ย แล้วก็ฟันแล้วก็หนีอย่างเงี้ย ผมไม่ชอบนะ แบบเล่นแล้วก็หนีอย่างเงี้ยไม่เอานะ เหมือนเป็นแกนแบบ
โอ้ย
ไม่กล้านะ เข้าใจปะ นี่เห็นไหม สู้แบบผมก็ไม่ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องเก็บมีดอะไรเลย อะไร อะไร โอ้โหเอ้ย มีปัญญาได้มีดทอง มีดหมูไอ้เหี้ย หลังกูอีก ไปแล้วครับ เบื่อคนนะฮะ เบื่อมีดหมูนะฮะ บ๊ายบาย เจ็บ